สวัสดีครับวันนี้เช้าวันใหม่ครับ เริ่มหิวแล้วครับแปดโมงเท่าไหร่ละแปดโมงครึ่งแล้วนะครับ ก็มีปลาครับ เป็นปลาที่แม่ส่งมาให้ครับ เขาเรียกว่า ปลาหลดนะครับใช่ปะ ไม่ใช่เขานี่ไม่ใช่ปลาหลดนะเป็นปลาช่อนแห้งนะครับแล้วก็ หมูนะครับหมูเค็ม นี่หมูนี่ดูเหมือนยังไม่สุกดีเท่าไหร่นะครับใช่ปะมันดูเหมือนสีอ่อนๆยังไงก็ไม่รู้ หรือว่ามัน
ไม่ค่ะมาไม่ค่อยเวฟ
หรือว่าเราต้องเอามาเวฟอีกทีหนึ่งกินตอนนี้เลยอาจจะยังไม่สุกดีหรือว่ายังไงผมก็ ไม่แน่ใจนะแต่เดี๋ยวมันก็น่ากินอ่ะ นี่เห็นชัดไหมครับเดี๋ยวเอาไปเวฟครับ เดี๋ยวเอาไปเวฟแล้วเดี๋ยวมากินกับข้าวต้มครับ แล้วก็ ยังมีเต้าหู้ยี้ที่เหลือๆอยู่นะครับ เดี๋ยวไปเวฟกันครับ อันนี้เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมเวฟข้าวต้มไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู นี่ข้าวต้ม จากเมื่อคืนนี้นะครับ เวฟข้าวต้มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหยิบออกมาแต่น่าจะร้อนเกิน ร้อนไหมโอ้ยไม่ร้อนครับไม่ร้อนยังไม่ร้อนเลยนะ กินได้ไหมเย็นๆอย่างเงี้ย ดูดิครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับเริ่มน่ากินละ นี่ หมูนะครับ แล้วก็ปลาช่อนทอดนะครับ แล้วยังมีนี้ด้วยครับ ใบยงครับหรือว่าหมูหยองนั่นเองครับ นี่แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเต้าหู้ยี้ แล้วก็ผักเหลือๆครับกินเข้าไปสิครับ เพราะว่าเรา เสียดายของครับแต่ดู นี่นะครับ ผัดผักที่ซื้อมา เมื่อวานเช้านะครับ เดี๋ยวไปเวฟ อันนี้ก่อนนะครับ นี่ เอาไมโครเวฟอันนี้นะครับใช้มาครบปีแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่ต้องไฟไม่ต้องไฟแรงมากเดี๋ยวเด้นเปี้ยปะนะครับ อ่ะสักหนึ่งนาทีครึ่งแล้วกัน เอาละครับ ตอนนี้ก็ทนไม่ไหวครับยังทำไม่เรียบร้อยเลย แต่หิวจัดครับ กินมันไปเลยแล้วกันนะครับ นี่ ที่ผมจะ กินให้ดูนะครับก็คือนี่ฮะ หมูนะครับ หมู เค็มนี่นะครับ นี่ อืม อือหือ ข้าวต้มอย่างเย็นครับ เต้าหู้ยี้ แล้วก็อืม ผัดผัก อืม อืม ปลาครับ อืม มันมัน เค็มเค็มแล้วก็มันมันครับ แต่ก็ อร่อย อืม เต้าหู้ยี้นี่ อาจจะต้องงดวันนี้ครับ ว่ามันเค็มอยู่แล้วไงเรากินเค็มๆเยอะๆก็น่าจะไม่ดีเนาะ อืม ปลา อืมอืม หมูหยองหน่อยครับ โรยลงไปแล้ว เติมข้าวหน่อยครับ อืม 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 อืมเนื้อเค็มเนี่ย อืม หมูเค็มนะไม่ใช่เนื้อเค็มครับ หมูเค็ม อืม ฟินครับ เติมข้าวหน่อย กินสลับกับปลานะครับ อืม ปลาช่อนทอด เค็ม อืม อืม เยี่ยมครับ อืม อืม ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะเดี๋ยวต้องไปอุ่นอย่างอื่นมากินต่ออีกนะครับ ยังไงก็นี่นี่นี่ กล้วยครับ เดี๋ยวขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้กันนะครับ สับตะไคร้ไว้นะครับ จะมีกินต่อไปเรื่อยๆครับ ตลอดไปครับ อืม ยังไงก็สวัสดีนะครับ